เอาคือโบนำหา
เอาบาดเนี่ย
แล้ววันจันทร์ได้หยุดไป
เอาเอา
เอาแล้วบัดนี้เจ้าไปแจ้งอายุงอายัดหยังไว้หรือยัง
โอ้ย
อ๋อบัตรแอปในธนาคารธนาคารโทรศัพท์เขาไปปลดล็อกได้ดิ
กินข้อเจ้า
แล้วไปหาตัวเราอีกแล้วเอา
ไปไป
เอา
ฮะ ไม่ธรรมดาได้โทรศัพท์เฮียนะมันซ้ำบัตรประชาชนผู้ใด
ไป มาอย่างหรอไปเขาฮอต
เอาละ
เดี๋ยวเตี้ยเดี๋ยวเด้อบอกเลย
กิน
ถ้ามีคนจับไปได้เขาไปล่ามเขาก็แอบปลดล็อกได้คือเอาเนาะ
เนี่ยของวันเลยอาจารย์
แล้วแล้วก็
มันจะได้ห้องม
เขาฮู้จักเบิด
เจอ
า
บาทนี่
มาอย่างอีกนั่น กินอีก
วัวให้กินน่ะ
ธุรกรรมการเงินมันยังไหลออกหมดแล้ว
มา
กู้เงินกู้คำบอกได้เบิด
มา
แม่เราเขาฮอตได้น่ะ
เอาละเนาะ
ถอยกัน
ไป ไป
หนีก่อนหนีก่อน
นี่รอดว่ะ
จับ
จับกินสองรถ
จับกินสองป่ะ
บ่มา
จับกินสองไปไง
จับกินตัวดุน
สอง สอง
เออ
สองสอง
ไป
สอง
แม่หมดพร้อมเอาไปอัดไว้พร้อมเนาะ
เอ้ยตุ๊บ
อืม
ย่างเข้ามามุมนี่ก่อน
จังครับ
เขาฮอตอีกนี่แหละ
เฮ้ยอย่าไปซีเรียสตัวอย่าไปซีเรียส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 เด้ออย่าไปซีเฮาเฮาเฮา
เขาไป
เขาฮอตเขาฮอตเขาฮอตไม่ต้อง
เฮา ก็เขากินหักขาเด้อ
เอาแล้วหักใจ
ก็เขากินหักขาเด้อ
เอาแล้วหักใจอยู่คนละ
หักตีเจ้าบ่
หักใจคนละตาแม่
โอ้ฮักใจ
เจ้าบ่แม่นฮอตอ่ะ
โอ้ย
เอาบ่แม่นฮอดบ่
หักใจอยู่คนละตาแม่
เพิ่นมาตั้งเขาฮอตจักตัวอยู่อ่ะ
โอ้ย
โอ้ยกระบอยเขาหด
เอา ฮันน่ะ
เอาก็ซื้อบื้อเลยวะ
โอ้ย
ไปกักเจ้าของ
มากินหาขามาแล้วมาได้ไม่ฮอต
ไปกักเขาไว้กักเจ้าของไว้ไม่ได้กิน
ฮักกา
เพิ่นนั่นได้เขาฮอตจักตัวอยู่มากินหาขามานะโอ้ย กูละนายฮอตเจ้าตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้
ง่ายทีล่ะ
โดนจุด
เออ
เอากันไหม
โอ้เศร้าเศร้าเศร้าแม่
โอ้ยหักขากันเลยบัด
นี่น่าจะบ่ได้ว่า
ยังก่อน
หน้ามันว่ามันบ่
หน้าตัวมาวางเลยก่อนคืออ่อนแท้เดียว
เออ
ไม่เชื่อ
โอ้เต้นยอบยอบโลดว่าคือเขียดนี่วะ
มาอย่าง
มาห้องก้นไว้ตัวนี้
เมม
น่ะ
ต่อ ไม่มี
เอาละ
ไปแล้ว เฮ้ย ไป
มาพี่ละ
ไป
เราจะเปิดได้ยาเด้อ
ไป
จับดากกินเลยจัน
จัดเลย
มานี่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  ขารถได้เขาฮอตไหมเออ
ไปคาตัวไหน
ขาบ่ล่ะ
เขากัน
ตายละหมากนั้นอยู่โล่งบ้านน่ะเลี้ยนหาวิธีกินฟรี เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออเขาฮัดบ่
เอา
เขาฮัด
คือเป็นแนวนี้
เอาไปกักไว้เหมือนเก่า
มาไปใส่บัตร
ขาสองกษณะนี่มันว่าล่ะนั่นสองกษณะนี่ล่ะ
ย่างหมากน่ะออกมาก่อนเออย่างขมุมไปบัดนี้ เอ <laughs> อย่างหมากนี้บัดนี้ย่างมาเออย่างไปพุ่นละ
อ้าว
การตัดแปดได้กันชนะแล้วเนาะเออ
เราก็เรียนเส้นเดียวตัว
นั่นละ
เอา
ไป
เจ้าขามมาได้ดอกวิเสือ
เฮ้ยบ่ได้เลยเนาะ
ได้
เอาเจ้าไปกินนี่นาง
ไปใจจีบ่ได้เดี๋ยวนี้ได้
ต้องกินยังไง
คอยบอกให้เจ้าเลี้ยงตาเดียวตัวว้าย
ได้แค่เสมอ
ได้เสมอ
เบิ่งเด้ออยู่นี่เด้
เอา
เอา
ออยู่นี่เด้อ
เออ
เบิ่งเด้ออยู่นี่เด้ออยู่นี่
เอา
พี่ไหน
เด้อนี่
อยู่พี่ไหน
อยู่นี่
อยู่พี่เอาเราไปมาพี่ว่านี่
เออ ตัวสามเนี่ย
โอ้ท่านมาเรื่อยมาเด้อเอา
อ๋อ
ตัวสามเนี่ย
โอ้เอาแต่เจ็ดดีเนาะ
สิว่าอีกเนาะ
เออ
ไปเล่นก็จิมมี่กระโจม
โว้ยบักอามาแล้วมือนั้นไปยี่อัดน้ำตายล้วนเนาะไปยี่
พูนเพิ่นไปจอบเล่นอยู่พุ่น
อืม
ยังมายังน่ะ
เออเพราะอะไรนะ
ไปฮอดแล้วเนาะ
มักแต่ดี จอจิ้มจอจิ้มเลยอะไรเลยมาอะไรมาทำไม
อะไร มาทำไมเจ้ามาทำไมเราโค้คอยเข้าฮัด
คุยเข้าฮอตอะไรคุยเข้าฮอต
อีหยังเดี๋ยวนี้เอาแต่จะเฮ็ดไปเสร็จละ
ไป ไปละ เออ
โอ้ย
ไป
ไป
โอ้ไปไปไป
อะไรนะคุยเข้าฮอต
เข้าฮัด
ใส่เขาเสียเดี๋ยวนี้
เขากินก้อนไล่กินนั่นละ
เอาเอา
มา ใส่เขาฮอตพุ่น
อย่าฝ่ามืออย่าเอาออกเลยนะ
เอออย่ามา
ใส่เขาฮอตเนี่ยเออ
วันที่ของเดินหน้าตับตับตับอยู่
เฮ็ดยังนั่น คิดห่วยตายเลยในห้อง
กินสองรถ
มันอันกันอยู่หันน่ะ
จับดากอีกตัวนี้แหม่ถ้าเงี้ยสองนี่แหม่อาจารย์เออ
ให้ย่อยบาดนี้
โอ้ยมีตัวอย่าง
มากินนี่
ถอยตาหนึ่งเออโอ้ยคือบ่ถอยไป
ถอยบาทแล้วกินสอง
ใส่กินสองอยู่
นี่เรามาจับนี่มากินโอ้ยของอยู่นี่มีเนาะเฮ้ย
บ่ถอยพี่ไหมเออ ก็บอกว่าถอยพี่ก็ได้เหรอ้
โอ ยอีหยังวะ
เรามาบอกเขา
ถอยมาตาหนึ่งถอยพุ่นเออ
เออเราจะเดินไปเลย
โอ้ไปใส่บัตรไปใส่บัตร
นั่นที่เจ้าเลยตัวบาดนี้เออ
นี่ เบิ่งที่ล่ะ
กินสอง
กินสามบาท
สองสามเมตรแล้วนี่
นักกระซองโอ้ศูนย์
เออ
โอ
โอ
มันมีตัวอ้ย่าง
้
เขามุมนี่เขาโอ้กิน
กินนี่กินกิน
เออ
ตาย
แม่มเอาดูดีได้
เฮ็ดยังเฮ็ดยังน่ะ
เอา
ป่ะเนี่ย
ไป
เอา
เฮ็ดยังน่ะไป
เอาเอา
เอา
เอาเอา
มวยมวยเปียแล้วเนี่ย
เอา ไม่แพ้แล้วเนาะ
เปียแล้ว เปียแล้ว
โอ้ยกูยันหน้าว่าซื้อมือเจ้าก็ได้
ว้าวอย่างไร
ไปชนะแน่กันโอ้ยหลง
โอ้ยบ่ ชนะข่อยบ่ว่าดอกข่อยแพ้ข่อยบ่ว่าเรียนแต่หน้าเจ้านั่นน่ะเห็นน่ะ
เออ
โอ้
เจ๋งยัดท้ายลงไปเด้อหน้าเขาเห็น
เออ เออ โอ้ย
อยู่หน้าเขาเห็น
เบื่อละ
เออ
โอเคครับ
เอ๊ะออกแปดสิบแปดประเทศได้ทั่วโลกหมดเลย
เออ
โอ้ยเราเล่นแต่เฮาสี่หาคนนี่ได้
เบิ้งคักเบิ้งคักแล้วแหละคลิปอะโกงเขาอะ
ได้ แม่มแม่ม ว่าเดินในเล่าเลยอ่ะ
มาทันเนาะ
ท่านไปเอา
บ่
ไปห้อง
บ่
บ่ไปห้อง
บ่
ไปห้อง
เอา
เฮ้ยซื้อมือเสีย
เออไม่ก็กินอีกเออที่มือใครกินอ่ะ
ซื้อมือเสียไปฮัด ไปฮัด ไปฮัด ไปฮัด
โอ้โดดสามตาเหรอ
แม่นอยู่กินฟรี
เสยบ่ปาก
ใจว่าปาก โอ้ยปึ๊บไปแล้ว
เอาเลย
ของฮอตอีกไปไง
ไปอีก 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 เออสูดไปเทือสามสูดไป สูด
เออ
ยังบ่กล้าเขาเหรอนะเอา
ไป สูดไป
เออ
สูดไป
ฮอตแล้วบ่นี่เอ้า
เออ
ฮอดแล้วเนาะ
มาเขาตอนไหนดิ
เออ
เออเขาสองตัวเนาะ
ตั้งแต่เมื่อวานเขาอ่ะเต้น
แต่แต่กระดาษสูตรบานนั้นยังไม่ใหญ่
เออ
นี่ยังวะ
เฮ็ดไปแล้วยังแพ้อยู่
โอ
ยังน่าจะว่าเนาะ
้
เออสมว่าน่าจะว่าเนาะตัวมา
เอออย่าให้หน้าว่าเนี่ย
ตัวมาว่าเดี๋ยวไม่ออดอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เออ
โอ้ยนี่ขายเนาะ
เฮ้ย กิน
ใส่
นั่น ไป
กิน
ไป
ต่อ
เรียบร้อย
ไป
ต่อเออ
เรียบร้อย ตึ๊บ
ของวัดของวัด
ไป
ต่อทีมต่อทีมก่อนแล้วที่เขาฮอตนั่นล่ะ
เออจอตัวของหัวใจที่เราตึ๊บ ตึ๊บ อ่า
เอาไปไหนไหน
เดี๋ยวแต่เจ้าสิเฮ็ดดอกไอ้เสีย
เนี่ยเจ้าเช็ดแล้ว
ไล่กินก่อนดิ
เฮ้ย
หักขา
โอ้ย
เอา
จอบไปแล้ว
ย่างมาอีกตัวนี้บ่เอามานี่เขาโล่งๆก่อนนี่โอ้ขาเลยวะ
โอ้ขาก็เอาที่ละ
กินสองอีก
กักไว้เรียบร้อยโอ้ยตาย
อันนี้ล่ะ
หาขา
นาเบี้ยแล้วนั่นนาเบี้ยแล้วนั่นน่ะ
หาขาอุ่น
เออ
โอ้ยบ่เกี่ยวเออ
สามตา
ตามตาเลยเนาะ
อืม
ไอ้บาเอาบากองควายจะบากันอ่ะถือขวางวะยังบา
อ่าอ่า อ่าของของ ของไหม
เอาหัวปลาดุกซิดเอา
ของไหม
ตั้งแต่สาม
ซิดเอา
ของไหมของไหม
เออ
เออเขาหัวปลาดุกได้เอาไปว่ามาหัวปลาดุกกินเขาน้ำเนาะว่างันอ่ะไปกำหัวปลาดุกเขาแม่ว่างันแม่
ของไหม ของไหมของไหม ของไหม ของไหมมาแล้วเก่งไอ้ของไหมมาแล้วเก่ง
เราเอาพาก่อนไปเกียร์เกียร์ของ
มาไหมมาแล้วเก่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs>
มาแล้วเก่งของไหมเฮา ไปแล้ว
เอาผ้าน้ำอาจารย์มาด้วยเนี่ย
ไปเขาฮอต
เขาฮัดโอ้ย
เบียร์เบียร์แก้วไว้เบียร์แก้ว
เออไม่ละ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 
อาลาด
อัดลาด
อาลาด
อัดลาด อัดลาดโอ้
ไอ้เจ้าอาลาดเอา
อัดลาดอัดลาด
เอาก็กินเอา
อัดลาด
กินตัวเดี๋ยวก่อน
อัดลาดอัดลาด
อัดลาดไม่ยัง
ห่ากันแล้ว
อัดลาดอัดลาดอัดลาด
อัดลาดอัดลาดเนี่ย
อัดลาดอัดตับมานี่
อัดลัด
อัดลาด อัดลาด
เขาฮอตบ่ได้นี่ว่าเฮาไปสั่น
มาได้แล้ว มานี่มานี่มาปึ๊บปึ๊บมานี่มานี่มานี่ก่อนรอรอเขา รอเขากินซ้อน
เขาฮอตกินดิ
เออ
ไปนี่สั่น
กินดิ
เอากินเอาเอา
โอ้ยกินดิ
เอากินก็กินตัว
เอา
ไป โอ้
เมี
ใช่ละมาขวดมาคอยอ่ะ
ยม
เอาใส่เลยกินลงไป
เออ
เนี่ย เห็นบ่ล่ะ
เอาว่าดีเอาเอาว่าดีเอา
เห็นบ่ล่ะ
เอาจึ๊กจึ๊ก
เขาอีก
เข้าตัวนี้เอง
เขาอีก
เขาอีกเขาอีกเขาอีก
ยันว่า เออแพ้อีกแล้ว
เขาอีกเขาอีกไปหันห้อง
เออ
ไปนี่
กินสองอีก
กินว่าสองอ่ะ กินตัวน่ะ
ยึกยักยึกยักอีกแล้ว
จับกินอีก
ไปนี่
ไล่กินอีก
กินวิอีก
ไปนี่
ไล่กิน
โอ้ย
ไปนี่
ฮอตตา
บอกให้เอาไอ้นี่มาแก
ยัง
นั่นน่ะยันมาใส่มา
โจมอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้โจมอีกแล้ว
สอง
บา